พี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนาะจ้ะ ซีสุผู้สุคนเนาะค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพ้อกันคือเก่าเนาะจ้ะ เสียงก็กำลังสิมาแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง กำลังเริ่มไคแน่แล้ว ขึ้นมามื้อนี้ก็เที่ยงแล้วล่ะจ้ะ สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดตะไคนะจ้ะ มันออกบ่ออก สวัสดีวันแม่ สวัสดีแม่ๆ สุผู้สุคนนำเด้อค่ะ ก็ให้มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มั่งมีเงินทอง มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ ไป มาลุยนำกันจ้ะพี่น้อง มาหาเห็ดตะไคไปป่นเนาะ เฮาสิได้พอป่นบ่มื้อนี้ มาเก็บไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ จ้า ผู้ร่วมเดินทาง
สวัสดีครับ ยังได้กะต่าเปล่าอยู่พี่น้อง บ้านได้จักดอก ไป ว่าสิมาเบิ่งเห็ดตะไค
เดี๋ยวกะมาน เดี๋ยวกะมาน นั่น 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 มานละบาดนี้พี่น้อง
พอแล้ว พอแล้ว
ว้าย ยังเป็นจีน้อยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าจีส่ำนี้แหละแกงแซ่บ ตะไคอะ
ส่ำนี้ก็สิได้เอาตัวนี้เนาะ มันอยู่ใกล้กัน มดอิหยังกัด
เอาก็เอาโลด พ่อบ่าวเขตเพิ่นสิว่าละ เจ้าอย่าลีลาหลายสิว่าละ
น่ะ สี่ดอกละ
มาทางโคกเห็ดตะไคพี่ละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ สีน้อยหนึ่ง
อันนี้ตัวน้อยอยู่
อันนั้นจงไว้ซะ บาดขาพี่น้องเอ้ย โอ้โหย บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็น จุ่มนี่ก็บักใหญ่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ขาแม่ บ่ขึ้นนำเลย ตีนน้อยเพิ่นนี่ อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งแก๊บเด้อพี่น้อง ดอกมันน้อยก็เลยเอิ้นเห็ดเผิ้งแก๊บจ้ะ แต่ว่าแกงนี่บ่แก๊บเด้อ แซ่บคักจ้ะนะ กำลังออก สำหรับพี่น้อง เอฟซีเนาะจ้ะเนาะ อันผู้เพิ่นถามหาโคกนะแม่ วาสนาก็มีนโยบายนะจ๊ะ ก่อนสิได้เฮ็ดคลิปเนี่ย กับชุมชนกับเจ้าหน้าที่พร้อมพุ้นละจ้ะ ว่าบ่สามารถบอกโคกได้นะจ๊ะ มันก็เลยผู้ใดถามก็บอกบ่ได้จ้ะ แต่ว่าถ้ามาพ้อกันนำโคกก็พอคุยพอบอกกันได้อยู่นะจ๊ะ กินตะไคร้ได้จ้ะนี่ เห็ดเผิ้งแก๊บ พี่น้อง ออกคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแค่ชื่อว่าเห็ดนั่นออกเด้อ เห็ดนี่ออกเด้อสิจ้ะ ผู้เพิ่นเซียนเพิ่นฮู้จักโคก เพิ่นก็สิไปเซาะหาเองเพิ่นละจ้ะ พอแล้วจ้ะ พอแล้ว พอแล้ว เห็ดตะไคร้ โอ้ ขาเราพี่น้อง โอ้ สีเขียว สีเขียวพี่น้อง หอยก็กินหลายขนาด โอ้ มีแต่กีน้อยๆ พี่น้อง เห็ดเผิ้งแก๊บแล้วพี่น้อง ดอกงามงามแข็งดี โอ้ แล่นกลับมาหม่องเก่าแล้วพี่น้อง ไปโคกเห็ดไข่บ่หมานจ้ะ โอ้ ซากเฒ่า เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ อันนี้แซ่บคักพี่น้อง น่าอยู่ อันนี้ดอกน้อยเห็นพี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดเผิ้งเขา แล้วก็พู้นดอกหนึ่ง อยู่พู้นอีกดอกหนึ่ง สามดอกเลยจ้ะ ดอกก่อนเนาะ ปล่อยแล้วนะจ๊ะเนี่ย เผิ้งเขา ดอกงามงาม แดดจ้ะ อีกสอง อีกแล้วพี่น้อง เป็นไดดอกนี้ ว้าย เฒ่าแล้ว ได้ดอก หม่องนี้ได้สามดอก งามงามพี่น้อง นี่จ้ะ พุ้นอีกพี่น้อง เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ผึ้งเขาจ้ะเนี่ย โห ดอก เพิ่นจีนะ มีอีกพี่น้อง ในป่านี่ล่ะ พี่น้องกัน อ้วนตุ๊ปุเลย นี่จ้ะ นอนถ่าเลย ออกแบบนอน หนึ่งดอก อีกดอกหนึ่งพี่น้อง มีอีกสองดอก ผึ้งเขา โอ้ย พี่น้องเลยมาเบิ่งอันนี้ ขาเพิ่นบ่ นี่พี่น้อง อีกดอกนึง อันนี้ดอกตูม หวานอีกแล้วจ้ะ โอ้ย ดอกมัน แมงก็กินแน่ แต่ว่างามคักพี่น้องจ้ะพี่น้อง โอ้ อันนี้แมงกิน ยังอยู่ครึ่งหนึ่ง ผึ้งหวานอีกแล้วจ้ะ สองดอก ปาดโธ่ เห็ดผึ้งแดงจ้ะนะ เห็นปะจ้ะ สองดอกพี่น้อง เผิ้งว่าซั่นพี่น้อง
อยู่บ่มีหมู่ เห็นดอกเดียวนี่ ขาบัก
โอ้ หมู่เพิ่นเอาไปแล้ววะ
จังหวะ งามๆ เลยพี่น้อง ออกดีอยู่พี่น้องนะ
ดีก็บ่มุมตาดอก งามงามพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องอีกสองดอก สามเลย
<laughs> นี่คือเห็ดผึ้งสาดพี่น้อง ดอกนี้ ผึ้งเข้าอีกแล้วจ้ะ
กำลังงามเลย
เข้าไง
ดอก
ออกข้างกันอยู่จ้ะพี่น้อง
เนาะ เออ จีน้อยก็บ่เห็น ต้องสองดอก <laughs> ติดกัน
นั่นละ ถามหาจีหน่อย
<laughs> พอซ้ำเนาะ
แต่ว่าหากออกหน่อยหน่อย
เห็นสองดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ดอกได้คอน
เอาดอกตูมนี่แหละ
ขา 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 พวก ผึ้งหวาน
ดอกใหญ่
เห็ดผึ้งหวาน
โอ้ คักพี่น้อง เขาทั้งบ่เท่านะพี่น้อง
มึง
ดอกใหญ่แท้ โอ้ หาคนพลิกขึ้นก็สิพอได้ โอ้เจ๋ว
โอ้ย ใส่
เจ๋ว
บ่เท่าจักเทื่อละจังซี่ เห็ดผึ้งเขาอีกจ้ะดอกหนึ่ง พอบ่เขียดบ่พอนกยูง
ตัวพี่น้อง โอ้ย คู่แฝดเลยฮะเนี่ย
อีพ่อ อีแม่สมางามแต่ โอ้โห
พี่น้อง พุ่นนะ ป๊าด โถ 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 โถ
จักอันนี่ จักนก นกจักโต
ห้า
ห้าโต
ตัวใหญ่สามพี่น้อง แฝด
โอ้ย
โถ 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 นกขาใหญ่ อันนี้สอง อันน้อยก็มี ทำนี่ก็กินแซ่บเนาะ
ผึ้งหวานพี่น้อง
หกดอกเลยพี่น้อง
เอาพี่ก่อน เอาทางใด
นี่ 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 โอ้ย ครับ
เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน
มีตัวน้อยอยู่
หวานแซ่บอีหลีพี่น้อง เห็ดผึ้งเนี่ย มาแล้วค่ะพี่น้อง กลับมาถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ามื้อนี้ พาพี่น้องเลาะเห็ดไข่บ่ได้ก็ขึ้นเทิงเนาะจ้ะเนาะ ก็หมานเห็ดเผิ้งอยู่จ้ะพี่น้อง ได้เห็ดเผิ้งนกยูงอีก งามคักพี่น้องเอ้ย ขาให้บักใหญ่เลย อันนี้บ่แม่นนกน้อยจ้ะ นกใหญ่ แล้วก็เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งหวาน ตุปุติปิ พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ แซ่บสุดยอดเลยนี่
เห็ดเผิ้งแดงอีกคู่หนึ่งพี่น้องครับ บักอย่างงามเลย
แต่เห็ดเผิ้งแซ่บๆ แล้วจ้ะพี่น้อง ดอกตุปุติปิกำลังออก ก็โชคกะหมานนี่ดอกจ้า ขอบคุณเอฟซีทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า